สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุทุกคนเด้อ มื้อนี้เฮาก็อยู่หน้าคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ฮะ สิพาไปเบิ่งสาวผ่อนเพิ่นเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแบบลาวๆหรือว่าน้ำขนมจีนแบบลาวๆเฮาเนาะน้ำยากะทิ อะไรพี่น้องผู้แหละเพิ่นกำลังอยู่ผู้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดแนวใดขั้นตอนแรกเนาะหรือว่าใส่หยังแหน่เฮ็ดต่อไปต่อไปสิเฮ็ดล่อเขาอัน บ่าวลาวหรือว่าแฟนเพิ่นแหละแล้วก็สาวพ่อเนาะตอนนี้เรากำลังไป หยังตัดไม้เสาเถียงเนาะพี่น้องตัดไม้คือว่าเป็นเสาเรียบร้อย แต่เห็นให้เป็นรูปร่างแบบว่ามาเอาไม้มาประกบกันนะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมกันเลยพวกอยู่ทางหลังพวกเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีสวัสดีพี่น้องวันนี้สิพามาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะ
เห็ดน้ำกระปุ้นแม่น
ปุ้นแบบลาวๆแหละ โหนวางซะ
วางทางเทิงก็ได้
ตอนนี้สิเอา
น้ำกับ
น้ำเดือดแล้วเนาะ เอานี้ลงไปเนาะ
ในนี่มียังแน่บอกพี่น้องแน่
มีพริกแห้งใบมะกรูดข่า
แม่น
ลงไปเลย
ใส่ลงไปเลยเนาะพี่น้อง
ก็ตามด้วยปลา
ปลานิลตัวใหญ่
นิล หล่นวะ หม้อน้อยโพดปะ
พ่นดู สุกใส่หม้อน้อยนะเฮ้ย
หม้อน้อยโพดนี่
ได้ยีดอกปลานิลบ่เฮิงดอกเอาหยิกหัวมันลงเท่านั้นเอง ไม่ได้
เดี๋ยวเอานั่นมา เดี๋ยวเขาก็มาถ่าเบิ่งตอนมันอันนี้เลยเนาะ
ตอนนี้กำลังต้มน้ำ
ถ่าเบิ่งตอนมันสุก
บ่ทันได้ปรุงบ่
บ่ทันได้ปรุง
จังหน่อยจังปรุงเนาะให้มันเดือดจังเนาะจังปรุง ปิดพาไว้ก่อนจังหน่อยจะเอาเลือดมาใส่
ห่าง
หางปลานิลโผล่ขึ้นเทิงกว่า <laughs> เดี๋ยวจะหยิก เดี๋ยวจะหยิกมันลง
เดี๋ยวจะเอาบ่วงลงมานี่
มันใหญ่กว่าหม้อพี่น้องเอ้ยหม้อน้อย
หม้อน้อยโพด อันนี้ก็คลาสสิกขนาด พาอัดนี่ก็ได้
ยังติดใจอยู่พาอันนี้ไหมเบิ่งหางปลาฮะเดี๋ยวเขาจะสิ มาหยิกหวมลงปะถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปบัดนี้เนาะ
ไปเอา
ตอนนี้ก็คือสิได้เวลาสุกเลย
ปลาเปื่อยแล้วในเวลาเอาขึ้นนะพี่น้อง
เปื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เปื่อยแล้ว
ได้เวลาเอาขึ้นเลย โยนบดมาจากเอาปลากับมักพริกขึ้น
โอ้ยโอ้ยเปื่อยเละไปแล้ว
เละบดไปก่อน
ต้องค่อยๆนี่
เละก็คือเปื่อยหมดแล้วเนาะ
เอาสิเอาขึ้นไปนั่น
ขาดเป็นบั้นแล้วไหม เอาขึ้นไปตำ
ตำเนาะพี่น้อง
ใส่กับมักพริก
พริกใส่กับกระเทียม
เสือบดตอนพริกค่ะ
แห้ง
ปลาก็สีดำๆเนี่ยปลาเน้นเขาซื้อมาได้นี่นะเขายังไม่ใหญ่ขนาดนี้ เจ้าว่าก้างลุดลงไปในหม้อ
จ้า บ่รุดดอก
ถ้าลุดลงไปเอาแล้ว
น้ำข้าวปุ้นมีแต่ก้างเนาะ
ติดคอจากของ น้องแพ้ก็สะแพนบ่ได้มาเนาะเฮาสิถือเมื่อยเพิ่นกินยามแมลงพู้นแหละ เข้าโรงเรียน เบิดแล้วบ่เฮ้ย
ใกล้แล้ว อีก3-4หน่วย
เพชรบ่บุเนาะ
จักสิเผ็ดหรือบ่แหละ
ลมแห้งก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ว่าข่อยน่ะ เว้าดังโพดว่าซั่น คันเว้าเงินข่อยย้านเอ้ยคันเว้าข่อยย้านบ่ได้เงินเขาก็เลยเว้าสีดังๆหน่อยเนาะ
ไป่ะบัดนี้
ตอนนี้กำลังทำการ ใส่พริก อย่าเอาน้ำใส่เด้อระวังกระเด็นใส่หน้าตัวเองเด้อ
อ่อนแห้ง
เอาพริกใส่โขกกับกระเทียมเพื่อจะเห็ดน้ำ แกงและน้ำข้าวปุ้นให้พี่น้อง ค่อยๆตำก็เด้อ มันสิกระเด็นใส่หน้า
กระเด็นนะ
แหลกอยู่บ่เห็น พอ
หึ
แหลกอยู่บ่วะ บ่มันเละอยู่บ่
เละเละ
ตำไปก่อนเนาะพี่น้องจะเอาเนื้อปลาใส่ เนื้อปลา แมงวันกับซีละลายแน่โอ้ ตอนนี้ก็ ตำแหลกแล้วเนาะหรือว่าตำละเอียดแล้วเนื้อปลาใส่ไปเนี่ย ระวังกลางเด้อ
นั่งใส่บ่
ใส่แล้วเอาออกรสหนังค่ะดำ
เอาออก
ว่าให้หมกมุมกินซะหนังมันก็หัวมัน ติดมือเลยเด้ <laughs> ใส่เนื้อปลาเนาะพี่น้องใส่เนื้อปลาลงไป แล้วก็เขาก็สิตำให้มันละเอียดเนาะจะไปขั่วใส่กับกะทิ เห็ดแบบง่ายๆ แต่ก็อร่อยดีเด้อ
ก้างออก
ผักกินกับเขาก็มีสารพัดเลยมาเนี่ยมีทั้งปี ผักชีลาวโอ้หลายเดี๋ยวจังเบิ่งเอากันเนาะ กวาดใส่เลย จะเรื่องไว้ให้บักมมจัดการ
แล้วก็งมนางดำ ก้างอะไรมาได้มั่ง
ปลานิลก้างโบราณไปได้ดอกลายก็มันก็ใหญ่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดจะหน่อยเนาะ บัดเขาตำแล้วพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เฮาก็เอาเนื้อปลาใส่เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเฮาก็ตำนวดใส่กับ มักพริกกระเทียมที่เฮาตำเมื่อกี้นี่แหละอันนี้เป็นเนื้อปลานิลก็สิได้ประมาณนี้เนาะหกหนึ่ง โตหนึ่งอะไรบ่ฮอดโลเนาะพี่น้อง ประมาณ7-8 ขีด แล้วแต่ผู้ใดใส่เนาะบ่ว่าสิเป็นปลาช่อน ปลาดุก หรือว่ากบก็ได้แล้วแต่คนหมักหรือว่าเป็นไก่ก็ได้เนาะ โอ้ยหมักงมมันสไลด์เลย นวดกันเต็มที่แล้วบ่ ตอนนี้ก็ตำละเอียดแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิมาใส่
ใส่หม้อเลย
หม้อเดี๋ยวเขาสิลงไปคั่วใส่กะทิเนาะ แล้วก็สิมาปรุงเครื่องแล้วบัดนี้ แล้วเรียบร้อยก็ประมาณนี้ สีนวลเนียนเลย มันเอาไปข้างเลยจะเอากะทิใส่กันได้ ลงไปข้างกันเลย เทลงได้ไหม ตอนนี้ก็ข้างแล้วก็เทลงเฮาสิพัด เขย่าขวดนะไหม ยันว่ามันนั่นนะ
มันนอนก้น
เพราะว่าลืมเขย่าเขย่าอีกก็ได้ มันนอนก้นอยู่แล้วกะทิกล่อง แห้ง
พวกเขาผสมบ่แม่นกะทินี่เด้
บ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวเขย่าใส่น้ำตัวนั้นก็ได้ เอาน้ำห่วยเขา ลองมาเหี่ยจะมือเด้อ
ตัดมือน้อยโพด
อ้าว เหี่ยจะมือเด้อมันฮ้อนได้
ฮ้อน พอได้
จุดไฟรถ ตอนนี้เพิ่นก็สิทำการพัดเนาะ เด้พี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ พัดจนมันแข็งพอแหละ
หอมหอมขึ้นมาแล้ว
อากาศหนาวๆ หอมบ่
หอม
ไฟแห้งน้ำก็แตกตุบตับตุบตับตุบตับเลย
ไหลไก่
ปิดในผาตัวนั้นจะนอยขี้ดินปลิวมันนะมันควัน เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเนาะ กะทิเฮากล่องบ่ใหญ่น้ำมันสิบ่เข้มปานใดเนาะ
กล่องน้อยแม่น
คำยังให้น้ำมันเข้มข้นเฮาต้องเอากะทิใส่หลายๆเนาะพี่น้อง เฮาผัดนี่แล้วก็เทลงไปในน้ำซุปมันสิแบบน้ำข้นเด้ มันก็สิแซ่บ หอมอร่อย
โอ้ปวดปวดแห้ง
เดือดบุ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 ด โอ้ย เดือดปวดปวดปวด คันใส่กระทะไฟฟ้าเนี่ยมันแห้งเท่าได้ค่ะ
แฮง
เด่นลงมาปุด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 
มันบ่มีระดับไฟ
มันปรับระดับบ่ได้เด้อันนี้ใครแน่มันเป็นอันธรรมดา เที่ยงแล้วบ่จักอันนี้เนาะ
ยังบ่ฮอด
ยังบ่ฮอดบ่
จักโมง
เฮาเฮ็ดแล้วก็ให้ป้าให้น้ำมันเย็นสักพักเฮาจะกินเนาะทำกินโลดมันสิแบบ มันลวกผักบ่แซ่บเด้
แม่
มันร้อนเกินไปเด้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดนะมันบัดน้ำกะทิเฮาแห้งเนาะพี่น้องหรือว่า ผัดเนื้อปลาใส่กะทิให้มันแห้งเลยถ้าเบิ่งบัดตอนเพิ่นถอกเลย ตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้วเนาะ เริ่มแห้งแล้วพี่น้องขัวไปขัวมาจนน้ำกะทิแห้งพอแล้ว
หอมกะทิ
อีกดนบ่
จักหน่อยแหละ
จักหน่อยนี่แหละเพิ่นว่า
จะได้แล้วเนาะ
ใส่แล้วนะใส่ลงไปแล้ว
เลย
บัดนี้ให้เมื่อกี้นี่เอาหม้อใหญ่ต้มได้เพราะมันบ่วิดหางปลาบัดนี้เฮาก็สิเทใส่หม้อน้อยอีก
เทใส่หม้อน้อยอีกบัดนี้ ใส่หม้อใหญ่ไปเลย
กวาดลงเบิด
โอ้โอ้โอ้ มีปลาตอนปลาอยู่เรือ
กวาดลงเบิดโลดขี้กระเถิบบางเวิร์นมันก็ได้ ใบไม้ใบตอก
ตอก
ตอกก็เกาะหัวอยู่ได้ สูตรไม่ลับ ทำง่ายๆ กินง่ายๆ
สูตรบ้านนอกบ้านนาลาวๆสิแหละใส่ใบมะกรูด
ตะกี้ยังบ่ได้กินแล้วป่ะสิตอนยังน้อยฮะ
โอ้ย
ยายอันนี้ไม่ได้ต้มน้ำปลาแดกให้กิน
มีทางแล้ว <laughs>
ลวกเสร็จเพอแล้วก็เอาน้ำต้มตำบกพริกใส่ปลาแดก
อีหลีแหละ
เฮ็ดให้กินเนาะ
อีหลีแหละวะ เอาเลือดลงไปเลยแบบนี้
บัด นี้ บัดนี้ก็ใส่เลือดนะคนบ่มีเงินเฮ้ยแล้วอะ
เลือดก็เลือดนะ
ใส่เลือดลงไปเนาะ
โอ้
เลือดกระซุกแล้วแหละแต่บ่ซุกปานใดเนาะมันก็เลยเห็นให้สีแดงๆแน่
เกือบล้น โอ้ยโดดครบเป็ด
อย่าคนแห้งเด้อเลือดเธอสิหมุนเด้อ โอ้ยบ่ไหวพอนเลยคิดว่าใส่หม้ออันเก่าแน่นอน
แดง ฮะ โอ้ยสิเทไปเทมาอยู่นี่วะ
เบิ่งจะ นำมันเดือด มันสิบ่ล้นหม้อซะบ่ หรือว่าให้มันเดือดบ่แห้ง
และให้มัน
พังมันก่อนเนาะ
พังเบิ่งก่อนเทไปเทมาอยู่นี่วะ
พังมันก่อน พังมันก่อน
ผ่ามันเด้ บ่ต้องปิดก็ได้มั้ง
บ่ปิดก็อย่ามั้งเพราะว่ามันเดือดเฮาก็ปรุงเลยนี่ค่ะเฮาก็ปรุงเครื่องรสบัดนี้ค่ะ โอ้น้ำหน้าแดงจึ้งครึ่ง
พอบ่เข้มก็เข้มข้นอยู่ใด
เนื้อปลาก็ถือว่าลายอยู่เนาะนี่พี่น้อง แดงไอ้หอยอยู่ บ่ได้ใส่หยังเนาะใส่แต่เลือดบ่ได้มีตีนไก่
แต่บางคน
ตีนไก่อยู่ตลาดบ่ได้ซื้อมา
อยากใส่เลือดอยากใส่ตีนไก่อยากใส่ลูกชิ้นก็ใส่
แม่น
อ๋อใส่ใส่ก็ได้
ปรุงรสเองวะ
ตักเกลือมันบ่
เอามือยุบใส่
ใส่มือโลดนะ
ใช้มือยุบใส่โลด ใส่เกลือ
พอก่อน
พอบ่เกลือพอแล้วเนาะอย่ามันเค็ม
มันเค็ม
ก็ใส่น้ำตาลเนาะ
เค็ม
ใส่น้ำตาลพี่น้อง
โอ้ย ก็แหละ ปลาเด็ก
อย่าลืมแป้งนัวเด้อ
ตัวเด็ดมา
ปลาแดก พอแล้ว
สิหลายปวดบ่จัก
จะมาชิมินปลาแดก
สิเหม็นสิบ่แม่นแนวเลยเนาะ
แต่ว่าบ้านเราต้องใส่ปลาแดกเนาะพี่น้อง แป้งนัวนี่
พอก่อน
พอก่อน
เสร็จแล้ว
ข้าวมันเดือดเขายังซิมรสชาติแล้วข้าวมันบ่พอเขายังใส่ไหม หอมหอม
รอให้หม้อเดือดก่อน
อยู่ไห่อยู่นาอากาศสีหนาวๆว้าว คักปันยัง เบิ่ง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  ป้าแดงจึงขึงเลย แต่บ่ทงสิเผ็ดปานใดดอกเนาะเพราะว่าเฮาคั่วเด้เฮาผัดเฮาคั่วมันก็เลยเฮ็ดให้น้ำมีน้ำสีหน้า
บ่เผ็ดบ่เผ็ดดอก
แต่ว่ามันสิบ่ขุ่นหรือว่าบ่ข้นปานใดแต่ก็ข้นอยู่เนื้อปลาหลายเนาะ
เดี๋ยวปลาลายคนเลย
แต่อยากให้มันใส่ ข้นแห้งต้องใส่น้ำกะทิหลายๆแซ่บ เอาล่ะพี่น้องบัดนี้ ถ้าเบิ่งบัดพู้นแหละมันชุก
มัน แล้ว
มันชุกมาแล้วพู้นแหละถ้ามันบ่พอได้เพิ่นก็คือสิแบบว่า
เติมใส่ใหม่
เติมเครื่องเขาเลยเนาะ หม้อเฮาก็สิลดเลยหม้อใหญ่เฮาก็พุ่นอยู่พุ จากหม้อใหญ่ใส่หม้อน้อย
บ่น่าเทซะเลยเนาะ
บ่เดือดออกมั้ง เดือดก็สิล้นได้คันบ่เดือดก็ แต่เดือดอยู่แต่ว่าหันสิบ่เดือดแฮงปานใดเด้มันสิบุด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 
เอามันเบาๆนะ
บ่แม่นเฮาสิป้าให้มันเดือดจนแบบพุ่งกระจาย มันเอียงข้างหนึ่งบ่
เอียงต้องเอาเอียง
ลองมันเฮีย
โอ้ยเลื่อนเข้าไปโอ้ยโอ้ยตายตาย
โอ้ยเสียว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 โอ้ยสิคว่ำแล้วเนาะสิบ่ได้กินแล้วเนาะ ตอนนี้หน้าตาขนมจีนหรือว่าน้ำขนมจีนหรือว่าน้ำข้าวปุ้นเลยพี่น้องเอ้ย ก็แล้วเป็นอันเช็ดชิ้น ก้อนเลือด ใส่แต่ก้อนเลือดเนาะ อันนี้ก็เป็นผักนี่ มีผักสะระแหน่ก้านก่ำเนาะ นี่ แซ่บ แล้วก็ ผักกาด กาดหอมบ่นี่ หรือว่าผักกาดขาวบ้านเขาเอิ้นผักสลัด อันนี้ก็สิเป็นปีกับมักถั่วเนาะปีเก็บมาจากต้นกล้วยเขาเองนี่แหละแล้วก็ถั่วเก็บมาจากต้นพอปลูกเครือ อันนี้เป็นข้าวปุ้น ข้าวปุ้นน่าจะ5 โลนะ สั่ง3 โลได้5 โล แม่ค้าใจดีแถม จริงๆบ่ได้แถมดอกพี่น้องเขาพังพิษเขาจัดให้5 โล เขาก็ไล่เอาเงินให้แล้วนี่100 กว่าบาท5 โล แล้วเนาะเฮาก็ถ่าให้มันซีนเย็นให้จังสิกินเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิกินให้เบิ่งเนาะว่าแซ่บหรือบ่แซ่บสีมือสะพอนมื้อนี้เอาพี่น้องมาแล้วมากินนำกันเด้อ อันนี้ก็สิเป็นถ้วยของข่อยเนาะพี่น้องสวดถ้วยว่าสิป้าให้มันเย็นอดบ่ได้ละหิวแล้วกินก่อน ลงมือก่อนหมู่เลย ใส่ก้อนเลือดแน่นๆ มีผักชีลาวพร้อมเด้ โอ้ตัว หอมกลุ่มๆมาเด้อพี่น้องมาเด้อ อยู่ซอกไรแจได้ก็มาเด้อ กินนำกันเด้อ อ้าวตอนนี้ก็ คอยตักใส่ถ้วยเป็นที่เรียบร้อยก็เป็นนั่น เจ้าของ
เต็มถ้วย
เพิ่นเฮ็ดอีก
ตัก
เต็มถ้วย กินผู้ละมุมผู้ละแจแล้วเนาะพี่น้อง
มา
พอแล้วบ่
พอแล้ว
ปิดไว้บ่นี่ผ้ามัน ตอนนี้ข้าวปุ้นเฮากะ เต็มถ้วยพี่น้องปู๊ด กินหลายอีหลีอันนี้ แล้วก็มีบักพริกดิบเนาะเฮาสิกัดกะปิพร้อม มาเด้อพี่น้องกินนำกัน ยังฮ้อนอยู่เนาะ มักพริกดิบ เปิดเข้ามาเย็นแล้วลมเป่าอยู่ ไม่เป็น มักพริกอ่อน มันลบหรือมันเย็นไว้นะ อยู่บ้านเฮา กินข้าวปุ้นหรือว่ากินข้าวเปียกหรือว่าเฟอแหละ ต้องกัดกะปิ กัดหมักเผ็ดกับกะปิ เฮ็ดพี่น้องกัดพริก ตอนนี้เขากะ ใกล้สิเบิดเลยเนาะเนี่ย สำหรับคลิปนี้เขาก็ขอจบคลิปเอาไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดสั่นกระดิ่งเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะพี่น้อง พบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีไปแล้วบ๊ายบาย